จำคำข้าไว้นะ ใส่บาตรจนขันทะลุ ยังไม่เท่าทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ อานิสงส์การภาวนาโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ หลวงพ่อท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้า หลวงพ่อกันสอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายนิ้วไม่ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ พวกเรามักจะได้ยินท่านเคยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่า มันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายภาคหน้า เสมือนหนึ่งเป็นการเตือนให้เราเร่งความเพียรให้มากขึ้น การให้ทานรักษาศีล100 ครั้งพันครั้ง ก็ไม่เท่ากับการนั่งภาวนา หนเดียว นั่งภาวนา100 ครั้งพันครั้ง กุศลที่ได้ก็ไม่เท่ากุศลจิตที่สงบเป็นสมาธิเกิดปัญญาเพียงครั้งเดียว แนะวิธีปฏิบัติ เคยมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งมีปัญหาถามว่า นั่งปฏิบัติภาวนาแล้วจิตไม่รวม ไม่สงบควรทำอย่างไร ท่านแก้ให้ว่าการปฏิบัติถ้าอยากเป็นเร็วๆ มันก็ไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็น มันก็ประมาทเสีย ไม่เป็นอีกเหมือนกัน อยากเป็นก็ไม่ว่า ไม่อยากเป็นก็ไม่ว่า ทำใจให้เป็นกลางๆ ตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐาน ที่เรายึดมั่นอยู่นั่น แล้วเราภาวนาไปเรื่อยๆ เหมือนกับเรากินข้าวไม่ต้องอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกิน ค่อยๆกินไปมันก็อิ่มเอง ภาวนาก็เช่นกัน ไม่ต้องไปคาดหวังให้มันสงบ หน้าที่ของเราคือภาวนาไป ก็จะถึงของดี ของวิเศษในตัวเรา แล้วเราจะรู้ชัดขึ้นมาเองว่าอะไรเป็นอะไร ให้มันทำเรื่อยๆ อุบายวิธีทำความเพียร ครั้งหนึ่งที่ได้สนทนาปัญหาธรรมกับหลวงพ่อ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขาว่าถามปัญหาเข้าข้าก็ตอบไม่ได้อยู่ปัญหาหนึ่งผู้เขียนเรียนถามท่านว่าปัญหาอะไรครับท่านเล่าว่า เขาถามว่าขี้เกียจปฏิบัติจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อหัวเราะแล้วก็จะตอบไปว่าบ้า ขี้เกียจก็หมดกันสิวะก็ไม่ต้องทำนะสิ สักครู่ท่านจึงเมตตาสอนว่าหมั่นทำเข้าไว้ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมา50 ปีอุปัชฌาย์ข้าเคยสอนไว้ว่าถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำวันไหนเลิกกินข้าวนั่นแหละ ถึงต้องไม่ทำควรทำหรือไม่ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงพ่อผู้สนใจทำปฏิบัติกำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าไหร่นัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่งเดินเรียกชื่อท่านผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้ นั้นกำลังนั่งภาวนาอยู่ก็จับแขนดึงขึ้นมาทั้งที่กำลังนั่งภาวนาเมื่อผู้นั้นห่างไปแล้วหลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งหนึ่งมีพระอรหันต์รูปหนึ่งกำลังอยู่นิโรธสมาบัติได้มีนกแสกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านหน้าท่าน พร้อมกับร้องแสกท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายไปแล้ว ได้ไปอยู่ในนรกแม้กับนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้ พระองค์ที่สี่แล้วนกแสกตัวนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย ทัศนะต่างกัน การมาอยู่ด้วยกัน ปฏิบัติร่วมกัน ย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดาตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ทิฏฐิความเห็นย่อมต่างกัน ขอให้เอาแต่ส่วนที่ดีมาสนับสนุนกัน อย่าเอาความเลวมาอวดกันการปรามาสพระก็ดีการพูดจาจาบจ้วงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือท่านมีศีลมีธรรมก็ดีจะเป็นกรรมติดตัวเราและขัดขวางการปฏิบัติธรรมในภายหน้าดังนั้นหากใครทำความดีก็ควรอนุโมทนายินดีด้วย แม้ต่างวัดต่างสำนักหรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิดหรอกเพราะจุดมุ่งหมายก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เช่นกัน เพียงแต่เราจะทำให้ดี ดียิ่งดีที่สุดเท่านั้นขอให้ถามตัวเองเสียก่อนว่า เราจะละถึงที่สุดแล้วหรือยังอุเบกขาธรรมการอยากชักชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆโดยลืมรากพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวนว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนการจุดไฟไว้ตรงกลาง ระหว่างสองคนถ้าเราเอาธรรมไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อแล้ว เขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่า เมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีเมตตากรุณามาช่วยถึงอีก ก็ตกลงไปในเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วย ดึงอีกก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่คนสุดท้าย เป็นผู้อุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใด ทั้งๆที่จิตใจก็มีเมตตาธรรม ที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหว เพราะอุเบกขาธรรมนี้แล เรารักษาศีล ศีลรักษาเรา ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง หลวงพ่อมักจะเตือนเสมอว่า ในขั้นต้นให้หมั่นสมาทานศีลรักษาศีลให้ได้ แม้จะเป็นโลกิยศีลรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง บริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้าง ก็ให้เพียรระวัง รักษาไปสำคัญที่เจตนาที่จะรักษาศีลไว้ และปัญญาที่คอยตรวจตราแก้ไขตน เจตนาหัง ภิกขเวสีลังวทามิ ท่านว่าเจตนาเป็นตัวศีล เจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ เจตนาเป็นตัวบุญ จึงขอให้พยายามสั่งสมบุญนี้ไว้ โดยอบรมศีลให้เกิดขึ้นที่จิต เรียกว่าเรารักษาศีล ส่วนจิตที่อบรมศีลดีแล้ว จนเป็นโลกุตตรศีล เป็นศีลที่ก่อให้เกิดปัญญาในอริยมรรค อริยผลนี้จะคอยรักษาผู้ปฏิบัติมิให้เสื่อมเสียหรือตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม นี่เรียกว่าศีลรักษาเรา จะเอาโลกหรือเอาธรรม บ่อยครั้งที่ผู้มาถามปัญหากับหลวงพ่อ โดยมักจะเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน สามีภรรยาลูกเต้าญาติมิตร หรือคนอื่นๆมาปรารภให้หลวงพ่อฟังอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งท่านได้ให้คติเตือนใจผู้เขียนว่า โลกเท่าแผ่นดิน ธรรมเท่าปลายเข็ม ซึ่งต่อมาท่านได้ให้ความหมายว่า โลก เรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุดเราไปแก้ไขเขาไม่ได้ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สิ้นสุดมาจบที่ตัวเราให้มาไล่ดูตัวเองแก้ไขที่ตัวเราเองตนของตนเตือนตนด้วยตนเองถ้าคิดสิ่งที่เป็นธรรมแล้วต้องกลับเข้ามาหาตัวเอง ถ้าเป็นโลกแล้วจะมีแต่ส่งออกไปข้างนอกตลอดเวลา เพราะธรรมะแท้ๆย่อมเกิดจากในตัวเรานี้ทั้งนั้น เคยมีผู้ปฏิบัติกราบเรียน ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ขอธรรมะสั้นๆในเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่อ ให้กิเลสสามตัวคือโกรธโลภหลงหมดไปจากใจเราจะทำได้อย่างไรครับหลวงพ่อตอบเสียงดังฟังชัด จนพวกเรานั้นได้ยินกันทุกคนว่า สติก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำที่หลวงพ่อสอนว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุก็ไม่เท่ากับทำหนึ่งสิ่งนี้ คือการนั่งเจริญภาวนาภาวนาแล้วเราเข้าถึงเราก็จะได้ รับผลตอบแทนแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมกัลยาณมิตรทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ